ปกติแล้วในโลกใบนี้ กฎหมายระหว่างประเทศมีไว้คุ้มครองผู้นำประเทศไม่ให้ถูกสังหารในภาวะสงคราม เพื่อรักษาช่องทางทางการทูตไว้ แต่นี่ไม่ใช่กรณีปกติครับ เพราะตอนนี้มีเอกสารลับแผ่นเดียวที่หลุดว่อนในกลุ่ม Telegram ของกัมพูชา เนื้อหาในนั้นกำลังพูดถึงช่องว่าง ที่จะทำให้การสังหารผู้นำเป็นเรื่องที่ทำได้โดยชอบธรรม เอกสารแผ่นนี้เป็นกระดาษ A4 ภาษาไทยครับ ตั้งคำถามที่ฟังแล้วต้องขนลุกว่า การสังหารผู้นำประเทศที่เป็นนักการเมืองในระหว่างสงครามทำได้หรือไม่ตามกฎหมายระหว่างประเทศ คำตอบในนั้นระบุชัดครับว่า ถ้าเป็นระดับผู้บัญชาการทหาร หรือรัฐมนตรีกลาโหมที่คุมทัพ ถือเป็นเป้าหมายทางทหารที่โจมตีได้ทันทีตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ แต่จุดที่ทำให้ฮุนเซนและฮุนมาเนตถึงกับนอนไม่หลับ คือประโยคสุดท้ายที่เขียนว่า ผู้นำที่เป็นนักการเมืองจะสังหารไม่ได้ เว้นแต่ แล้วข้อความนั้นมันดันจบแค่นั้นครับ ตามหลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ IHL หรือกฎหมายสงคราม โดยปกติแล้วนักการเมืองหรือผู้นำพลเรือนจะได้รับการคุ้มครองในฐานะพลเรือนครับ คือห้ามตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีโดยเจตนา เหตุผลเพื่อให้เหลือตัวกลางในการเจรจาสันติภาพ และรักษาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไว้ไม่ให้ล่มสลายจนเกินไป แต่เอกสารลับที่หลุดออกมาใน Telegram เขมรนั้น กลับไปแตะจุดที่เปราะบางที่สุด นั่นคือคำถามที่ว่า แล้วถ้าผู้นำคนนั้นไม่ได้ทำหน้าที่แค่บริหาร แต่กำลังสั่งการรบล่ะ เงื่อนไขคำว่าเว้นแต่นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมจะวิเคราะห์ให้ฟัง ในทางสากลโดยทั่วไป ถ้าผู้นำคนนั้นมีส่วนร่วมโดยตรงในการสู้รบ เช่น ใส่ชุดทหารลงพื้นที่ สั่งการยุทธวิธีแนวหน้า หรือใช้ทรัพยากรพลเรือนมาบังหน้าเพื่อสั่งการรบ เขาจะสูญเสียสถานะพลเรือนทันที และกลายเป็นเป้าหมายที่ชอบธรรมในการถูกโจมตี ทางกฎหมายระหว่างประเทศ มีข้อยกเว้น2ข้อคือ ข้อที่ 1 หากผู้นำคนนั้นมีส่วนร่วมโดยตรงในการสู้รบ เช่น ใส่ชุดทหาร สั่งการยุทธวิธีแนวหน้า หรือเป็นคนกดปุ่มยิงอาวุธด้วยตัวเอง ในทางกฎหมายจะถือว่าคนนั้นสูญเสียสถานะพลเรือน และกลายเป็นเป้าหมายทางทหารที่ชอบธรรมทันทีครับ ข้อยกเว้นที่ 2 หากผู้นำควบตำแหน่ง ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่มีอำนาจสั่งการรบอย่างเด็ดขาด เหมือนที่ผู้นำเขมรพยายามโชว์ภาพในการคุมทัพ เขาก็อาจจะถูกตีความว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างกองทัพ ซึ่งโจมตีได้ตามหลักความจำเป็นทางทหารครับ ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา สื่อกัมพูชาพยายามประโคมข่าวฮุนมาเน็ตใส่ชุดทหารเต็มยศ มีแถบเหรียญตราเต็มหน้าอก ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตรวจแนวหน้า ถือแผนที่ทหาร สั่งการผ่านวิทยุสื่อสารให้ทหารบุก ภาพเหล่านี้ถูกแชร์ไปทั่วโลกเพื่อแสดงพลัง แต่ในสายตาของนักกฎหมายและความมั่นคงไทย ภาพเหล่านั้นคือหลักฐานมัดตัวครับ เพราะมันพิสูจน์ว่าคุณไม่ได้ทำหน้าที่บริหารประเทศในฐานะพลเรือน แต่คุณกำลังทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการการรบภาคสนาม เมื่อคุณตัดสินใจสวมบทจอมทัพ คุณก็ไม่ใช่เป้าหมายต้องห้ามอีกต่อไป เอกสารลับแผ่นนี้จึงเปรียบเสมือนการบอกใบ้ว่าเราเห็นคุณแล้วนะ และเรามีเหตุผลทางกฎหมายที่เพียงพอที่จะปิดบัญชีคุณได้ทุกเมื่อ ความน่ากลัวของคำว่าเว้นแต่ที่ตัดจบไปนั้น คือการปล่อยให้จินตนาการของผู้นำเขมรทำงานครับ เขาต้องมานั่งคิดว่าไทยรู้เรื่องไหนอีก ไทยเห็นอะไรในที่ลับอีก และนี่คือสงครามจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันทำให้ผู้นำต้องระแวงแม้กระทั่งเงาของตัวเอง เราได้เห็นภาพที่สะท้อนถึงความเหลื่อมล้ำอย่างสุดกู่ ขณะที่กองทัพไทยเรามีเสบียงพร้อม มีระบบขนส่งเสบียงและกำลังพลที่ยอดเยี่ยม แต่ฝั่งทหารกัมพูชากลับอยู่ในสภาพที่ถูกทิ้ง มีคลิปวิดีโอที่ทหารเขมรแอบถ่ายไว้ด้วยความอัดอั้น เขาต้องใช้มือรองน้ำที่ซึมออกมาจากซอกหินท่ามกลางดงระเบิดเพื่อดื่มประทังชีวิต ข้าวสารที่รัฐบาลบอกว่าส่งมาให้เป็นตันๆ กับอันตรธานหายไปจากมือของนายพลผู้ฉ้อฉล ทหารแนวหน้าได้กินเพียงแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบๆ หรือเศษอาหารที่ใกล้บูด บางคนต้องไปขอข้าวจากชาวบ้านที่ชายแดนมากินประทังชีวิต สิ่งที่น่าเศร้าและน่าโกรธแทนทหารเหล่านั้นคือ ความไร้สัจจะของผู้นำครับ ในช่วงที่ตกลงหยุดยิงเพื่อเจรจา ทหารไทยเราถอยกลับตามกติกา แต่ทหารเขมรกลับได้รับคำสั่งให้ใช้เวลาช่วงนี้แอบขุดอุโมงค์และวางทุ่นระเบิดใหม่ ภายใต้ความมืด เมื่อทหารไทยเข้าเคลียร์พื้นที่เนิน 350 และปราสาทตาควาย เราจึงพบหลักฐานคาตาครับ อุโมงค์ที่ยังใหม่เอี่ยม ทุ่นระเบิดที่เพิ่งฝังลงไปไม่กี่ชั่วโมง นี่คือการดูหมิ่นเกียรติยศของความเป็นทหารอย่างที่สุด ความแค้นใจนี้ลามไปถึงครอบครัวทหารที่อยู่แนวหลัง ตอนนี้กัมพูชามีกระแสข่าวลือหนาหูว่า ทหารที่เสียชีวิตในสนามรบถูกแอบเผาหรือฝังกลบ โดยไม่แจ้งญาติ เพื่อไม่ให้ยอดผู้เสียชีวิตสูงลิ่วไปกระทบความมั่นคงของตระกูลฮุน อินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชาหลายคนเริ่มออกมาตะโกนผ่านโซเชียลว่า เราจะไม่ยอมให้ลูกหลานเราไปตายเพื่อเก้าอี้ของใครบางคนอีกต่อไป นี่คือตัวชี้ชัดว่าผู้นำเขมรไม่เห็นค่าของความเป็นคน ทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งการสละชีวิตพลเรือนและทหารของตัวเอง เพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการ เช่น การใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ และการทำลายศพทหารเพื่อลดยอดการสูญเสีย ถึงขนาดที่ว่ามีการออกกฎหมายมาว่า ถ้ามีญาติทหารคนไหนที่สูญหายแล้วมาเรียกร้องจากทางรัฐบาล ผู้นั้นถือว่าเป็นกบฏ ผู้นำเขมรใช้หลักการที่ว่าใครจะตายก็ช่าง แต่ผู้นำต้องอยู่ในตำแหน่งอย่างเป็นสุข มีเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คือการที่ประชาชนเขมรออกมาชี้เป้าบ้านพักผู้นำผ่าน Telegram โดยตรง พวกเขาบอกว่าถ้าไทยอยากให้เรื่องนี้จบ ยิงไปที่พิกัดนี้สิ คนที่สั่งให้เรามารบอยู่ที่นี่ นี่คือเสียงสะท้อนของคนที่สิ้นหวังครับ เมื่อผู้นำไร้สัจจะกับพันธมิตร และไร้เมตตากับประชาชนของตัวเอง จุดจบที่สวยงามจึงแทบไม่มีเหลือให้เห็นในหน้าประวัติศาสตร์เลย หลังจากที่ทหารไทยบุกยึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญเช่นเนิน 350 และปราสาทตาควายคืนมาได้อย่างเด็ดขาด พร้อมหลักฐานความไร้สัจจะของเขมรที่แอบขุดอุโมงค์ช่วงหยุดยิง ฝั่งพนมเปญก็เริ่มจนตรอกครับ พวกเขาตัดสินใจทำในสิ่งที่ชาวโลกต้องกุมขมับ นั่นคือการเคลมว่าภาพชัยชนะของไทยทั้งหมดคือ AI ครับ นี่คือปฏิบัติการต้มตุ๋นระดับชาติ สื่อกระบอกเสียงของกัมพูชาอย่าง BVTV ออกมาประโคมข่าวว่าภาพที่ทหารไทยเดินตรวจพื้นที่บนเนิน 350 หรือภาพการปักธงไตรรงค์เหนือฐานที่มั่นเดิมของเขมรนั้น เป็นภาพที่สร้างขึ้นจากคอมพิวเตอร์กราฟิกบ้างล่ะ หรือเป็นการใช้ green screen ถ่ายทำในสตูดิโอในกรุงเทพบ้างล่ะ เขาพยายามหลอกประชาชนตัวเองว่าทหารเขมรยังคุมพื้นที่ได้อยู่ และไทยไม่มีปัญญาฝ่าดงระเบิดเข้าไปได้แน่นอน แต่ท่านผู้ฟังครับ ความจริงมันโกหกไม่ได้นาน เพราะลุงแม่ทัพกุ้งหรืออดีตแม่ทัพภาคที่2ท่านเดินหมากแก้เกมนี้ได้อย่างแสบซวงที่สุดครับ ท่านไม่ได้ออกมาแถลงการตอบโต้ด้วยจดหมายราชการที่น่าเบื่อ แต่ท่านใช้วิธีที่เด็ดที่สุดใน3โลก ท่านลงพื้นที่จริงที่ปราสาทตาควาย ท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุและฝุ่นดินที่ยังคละคลุ้งจากแรงระเบิด ท่านแม่ทัพนั่งล้อมวงกับน้องๆทหารพรานและทหารหลักในชุดสนามที่เปื้อนโคลนจริง บนโต๊ะมีซอยจุหรือเนื้อสดๆพร้อมแจ่วขมๆ ท่านคีบเนื้อโชว์หน้ากล้องแล้วกินให้ดูสดๆ พร้อมกับพูดคุยกับลูกน้องด้วยภาษาอีสานที่อบอุ่นและจริงใจ ภาพนี้ภาพเดียวมันคือการทำลาย I.O. ของเขมรจนยับเยินครับ เพราะ AI ที่ไหนจะจำลองความนัวของซอยจุได้ AI ที่ไหนจะสร้างแววตาที่เหนื่อยล้า แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความภูมิใจของทหารไทยได้ และที่สำคัญ ท่านแม่ทัพเดินเท้าไปถึงจุดที่เขมรบอกว่าเป็น green screen เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่านี่คือแผ่นดินไทย นี่คือปราสาทของบรรพบุรุษเรา และเราอยู่ตรงนี้จริงๆ ปฏิบัติการซอยจุครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่นั่งกินข้าวครับ แต่มันคือการตบหน้าขบวนการ fake news ของพนมเปญอย่างจัง จนสื่อเขมรไปไม่เป็นเลยทีเดียว กัมพูชาพยายามใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่ากล่องซ้อนกล่องครับ พวกเขาใช้อาคารสูงที่ใช้เป็นฐานปฏิบัติการของแก๊งสแกมเมอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระดับโลก มาเป็นที่กำบังทางทหาร โดยพวกเขาติดตั้งเครื่องรบกวนสัญญาณโดรน หรือ anti-drone ไว้บนดาดฟ้า และมีพลซุ่มยิงคอยดักยิงทหารไทยจากหน้าต่างห้องพักพลเรือน เขาคิดว่าไทยจะไม่กล้ายิงตึกเหล่านี้ เพราะกลัวจะโดนข้อหาถล่มพื้นที่พลเรือน แต่กองทัพไทยยุคนี้ไม่ได้รบแบบโบราณครับ เรามีข้อมูลข่าวสารที่แม่นยำ เราพิสูจน์ทราบชัดเจนว่าอาคารสองหลังนี้ไม่ใช่พื้นที่พลเรือนที่บริสุทธิ์ แต่มันคือรังโจรและฐานโจมตี ท่านนายกจึงไฟเขียวให้กองทัพใช้ปฏิบัติการการโจมตีทางทหารที่แม่นยำสูง วินาทีที่ขีปนาวุธนำวิถี บินแหวกอากาศข้ามพรมแดน มันไม่ได้ถูกยิงไปมั่วซั่ว แต่มันพุ่งตรงเข้าหาห้องที่ตั้งเครื่องรบกวนสัญญาณ และจุดซุ่มยิงอย่างแม่นยำระดับเซนติเมตร แรงระเบิดทำลายเฉพาะจุดยุทธศาสตร์ในอาคาร ส่งผลให้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เคยนั่งหลอกเงินคนไทยในตึกนั้นต้องวิ่งหนีตายกันกระเจิง เป็นภาพที่สะใจคนไทยทั้งประเทศ เพราะเราไม่ได้ทำลายแค่ศัตรูที่ชายแดน แต่เรายังทำลายรังโจรที่สร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องชาวไทยมานานแสนนานด้วย ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้สอนให้เรารู้ว่าสัจจะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการอยู่ร่วมกัน เมื่อผู้นำกัมพูชาเลือกที่จะไร้สัจจะ เลือกที่จะใช้เล่ห์เหลี่ยมและชีวิตประชาชนเป็นโล่กำบัง จุดจบที่พวกเขาได้รับจึงเป็นความอับอายในสนามรบ และความหวาดผวาจากกระดาษ A4 เพียงแผ่นเดียวที่ระบุข้อยกเว้นในการสังหารผู้นำ ศึกครั้งนี้อาจจะยังไม่จบสนิท แต่มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ากองทัพไทยเหนือกว่าทั้งอาวุธ ข้อมูลข่าวสาร และเหนือกว่าด้วยความจริง ส่วนตระกูลฮุนจะเลือกเดินหน้าต่อจนถึงจุดจบของเอกสารแผ่นนั้น หรือยอมถอยเพื่อรักษาลมหายใจสุดท้ายไว้ เวลาจะเป็นผู้ให้คำตอบครับ ศึกครั้งนี้สอนให้รู้ว่าสันติภาพไม่ได้มาจากคำขู่ แต่มาจากสัจจะและการเคารพอธิปไตยของเพื่อนบ้าน หากพนมเปญยังไม่ตื่นจากความฝันที่จะเป็นจอมราชัน โดยใช้เลือดประชาชนของตัวเองสังเวย พวกเขาอาจจะต้องเผชิญกับบทสรุปที่ถูกเขียนไว้หลังคำว่า เว้นแต่ ในไม่ช้านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังตอนนี้จนจบ ขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นในอธิปไตยของไทย และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้มีของดีอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้ลองคือ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เคลือบน้ำตาล เม็ดใหญ่เต็มคำหวานกำลังดี หอมมันกรอบ ผมจะวางลิงก์สั่งซื้อไว้ในรายละเอียดและในช่องคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ